สวัสดีครับ
มาบ่าวบุ๋มมาหยังครับวันนี้
มาเอาหมดแล้วครับ มาก้อยปลาครับเนี่ย
ใส่ โอ้ ก้อยปลาพี่น้อง บ่าวบุ๋มมาเอามดแดง เอามดแดง มดแดง เนี่ยพี่น้อง หากินแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เอามดแดงมาก้อยใส่ปลาครับ เอา คั่น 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 ก้อยปลานิลพี่น้อง ก้อยปลานิล มีบ่บ่าวบุ๋ม โอ้ มีอยู่พี่น้องเนี่ย มดแดง เอา คั่น คั่น เออ นั่นละ แก้ว เนี่ยพี่น้อง ปลานิลครับเนี่ย นี่ครับ ผมมีตัวซอยพี่น้อง สดๆ ครับ สดๆ พากันมาเอาไอ้มดแดงใส่ก้อยปลานิลพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง หลังจากได้มดแดงมาคั่นแล้วพี่น้อง นี่ครับ เนี่ย นี่ สิพากันคั่นไปเนี่ย คั่น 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 พี่น้อง คั่นแล้วก็สิเอาไปลาบพี่น้องมาเนี่ย ไป ไป บ่าวบุ๋มเฮาไป มาถือเอา นี่ครับ บ่าวบุ๋ม มดแดงคั่นพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศมามดแดง โอ้ มีแต่ปลาสะทง อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ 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 เอาไป เอาบ่าวบุ๋มไป ไปลาบมาเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากไปหาหมดแดงมาใส่นะพี่น้อง นี่ครับ ผมมาเบิ่งใกล้ๆ เนี่ย นี่ครับ ไปหาหมดแดงมาใส่ก้อยปลา ก้อยปลานิลพี่น้อง เอาปรุง มือกล้องเบิ่งเนี่ย นี่ครับ ใส่พริก หั่นบักพริกพี่น้อง พริก พริก นี่ก็สิใส่พริกผง กาวเด้อเนาะพี่น้อง นี่ นั่นละ แบบจ้าๆ เลย นี่ใส่ข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่ว โอ้ย เทลงเลยพี่น้อง เอาแบบบ้านๆ ทั้งรส อย่าไปวิถีพิถันหลาย มันบ่แซ่บ เอาวะเนี่ย มะนาว ใส่น้ำจักหน่อย ใส่หลายบ่ได้ คั่นใส่มดแดงแล้ว นี่ก็ใส่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ผงนัว โอ้โห พอก่อน พอก่อน น้ำปลาร้าหยอดน้ำเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยว อันนี้ก็เดี๋ยวผักลงพี่น้อง ผักนี่ครับ ผักปึ๊บ คน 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 โอ้ คนพี่น้อง คน คน โอ้ แขนดันตันเลย โอ้ คนจนตะพีง้อผมพี่น้อง เออ หน้าตาไหมพี่น้อง เอาซิมมึงยังน้อยบัน มือกล้อง โอ้ สุดยอดพี่น้องใส่น้ำปลาจังน้อยลืม มันลืมบอกใส่น้ำปลายำเค็ม เออ สุดยอดเลย พอดีพอดีเลยพี่น้อง สุดเท่านั้น เอาซิมมาอีกก่อน พอแล้วยอด ยอด นี่เป็นต้มหัวเนาะพี่น้องเนาะ ต้มหัวต้มกระดูกมันไปโซดาฮ้อนพี่น้องนี่ครับ นี่อ่ะ อันนี้เป็นต้มขาล็อกพี่น้อง FC อันนั้นบุ้มล็อกขาครับมันเป็นขาล็อกได้ล็อกขา เบิ่งจ้าๆเลยพี่น้องนี่ต้มครับต้ม เดี๋ยวเฮ็ดได้แล้วไปกินกันพี่น้องรอรับชม ตอนต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งลงอีกดี FC เห็นน่ะ มาพี่น้องมาหลังจากเฮ็ดแล้วแล้วมากินลาบปลาครับ ลาบปลาใส่หมูแดงกับต้มปลาพี่น้องเนี่ยมาบ้าบุ้มมาทักทาย FC นะ
ครับ
นั่งลงอีกดีเพิ่นบ่เห็นเนี่ย เอาจัดเบาตรงบ่หลายใหญ่ห้างเฮา
ครับมา
ลาบปลา มาพี่น้องมา เอากินน้ำเก๊กฮวยก่อนบ้าบุ้มบ่กินติเก๊กฮวย เก๊กฮวยอีกนะครับพี่น้อง
โอ้ ของผมต้องบักสองเท่าครับ
เออ ว้าย มาบ้าน เป็นไง
คัก
เอามา กินลาบปลากันเนี่ย มาพี่น้องมา FC ทุกคนทุกคนนี่ครับ นี่ครับมาครับ FC ครับบ่าวโต้งครับ บ่าวบุ้มพี่น้อง กินลาบปลาครับอย่างงี้เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งลาบปลาพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ ลาบปลาใส่หมูแดงครับบ่าวบุ้มไปคั่นอยู่บ่เช้า บ่แม่นหมูแดงคั่นนะ บ่แม่นคั่นหมูแดงนะหมูแดงคั่นครับพี่น้อง นี่ซ้ำซิมคำอย่างงี้พี่น้องคำอย่างงี้ เอา น่ายับกับมาบ่บุ้มมากินเบิ้ง ตัว เอา ตรงนั่งลงกินน้ำกันเนี่ย โอ้ยางแซ่บเลยพี่น้อง มาตามกลางบรรยากาศเลยพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆเฮา มากับบ่าวโต้งครับบ่าวโต้งขาล็อกครับ บ่าวบุ้มล็อกขาครับ เป็นไง คือบ่ บ่คือสิพาไปหาหมอซั่นดอก ไม่ได้บ้าตรงเขาทาปะ
ครับรวด
เขาทาบนเรือ
มากินเขานะมัน
เอา พี่น้องสุดยอดเลย หลับ
แก้วเพียเอาแก้วเพีย
เจ้าเพียพี่น้องหลับปะเนี่ย โอ้สมุนไพรหลายพี่น้องบักแตง เกีย ใบยังกระบุ่มเนี่ย ผักเม็ก ผักเม็กพี่น้องผักเม็กคนว่าผักเม็กไปซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย
พักกระโดน
มาผักเม็กนี่สมๆงูยังแซ่บ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ดาบปลาใส่หมูแดง หรือบ่าวจง
ครับครับ
โดนโดนโดนยินเจียเนาะ
ดูหอดบาทเลย
นะ บ่าวบุ่มนั่งลงเพิ่นเห็นแต่มือเนี่ย นั่งอยู่เนี่ย กินน้ำกันเนี่ยมันเห็นป่ะคล้ายๆเอฟจีไหมบ่าวตรงก็เห็นแต่เครื่องหัวมัน
อ่า
จุดต้มปลา นี่พี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียวนอนนี่พี่น้อง บรรยากาศบ้านเนาะ หญ้าตายเบิดเลยพี่น้องเอ้ยฝนมาตกเดี๋ยว หน้าแรงเนาะ ที่เขาหน้าแรงเนาะบ่าวตรง มันอยู่บ้านนี่ฮ้อนนะพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านผมฮ้อน พากันออกมากินข้าวปลา
วันหยุดนาที่ก้อยปลอมครับนี่มาหาปลอมมาก้อย
โอ้สัตว์ตังวันนี่นะ เขาจับได้บ่ได้เนาะป้าผมเนาะ สัตว์ตังวัน คำเขาเงี้ยพี่น้อง นี่คำเขาเงี้ยพี่น้อง สัตว์ลงไป สดเอาเลยพี่น้องสดเอาเลยไม่ต้องจำดอก ลาบปลาเนี่ย กระเทียมยังหัวกัน โอ้แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
ขอทายเนาะ
ลองเบิ่งเลยเนาะโดนยินเจีย แซ่บลาบปลา ลาบปลาใส่หมูแดงเนาะสูตรบ้านๆ สูตรบ้านๆเฮาเนาะ ใส่กระเทียมน้ำจังหน่อยพี่น้อง
โอ้นั่นปลาขาวนี่ครับ
ผักชี ผักชีลาวพี่น้อง ม้วนเข้าไปพักอ่ะ กินได้หลาย มันก็สุดยอดแล้วเนาะ
คมลำขนาดนี้
เนาะ
คมผักกระเดา <laughs> มดแดงก็ไปเฮ็ดห้างอยู่ผักกระเดา
เขาว่ะ ผักกาดหินหนึ่งมั้ย เขาเรียกว่า วาซาบิ
วาซาบิป่ะ
วาซาบิเลย
วาซาบิเมืองไทย
วาซาบิเมืองไทย
อันนี้มาจากซาอุครับใบบักตูมซาอุ
พี่น้อง เจ้าพี่เหรอ
ผมไป
หมดยังขักเลย โอ้จับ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  กินลงไปพักอ่ะเอาบ้าต้องเอากินเอา เข้ากันขนาดนี้เนี่ย กับลาบปลาพี่น้องนี่ม้วนลงไปโอ้วาซาบิออกดังห่วยเลย <laughs> มึบลงไปบ้านเนี่ย โอ้กินหลายๆคนแซ่บพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเลย
มาครบทีมงานเลยปะเนี่ยบ้าบุ้ม บ้าตรงขาหลอก มาแต่ไอ้ หนองคายพี่น้อง
มาไกลครับมาไกล
เจ็บที่มาหามาแต่หนองคายปุ่น ก็เลย ชวนกันไอ้ ลาบปลาใส่หมดแดงเนาะบ้าตรงเนาะ
แม่ครับแม่
ดีนะมีหมดแดงบ้าบุ้มเดี๋ยวเราบุ้ม <laughs> เดี๋ยวว่า
บ้าบุ้มมันคือมดแดงของเราเนี่ย
ไปขึ้นมดแดงหมดเช้านี่ ใครบวมมาเลยพี่น้องมดแดงกัด <laughs> มดแดงใส่เอา โอ้ยังเสียบ ต้มปลากับเสียบเนาะต้มหัวมันครับพี่น้อง
หัวจะทิมครับหัวจะทิม
ขี่ปลาอย่างดีเนาะบ้าต้อง ขี่ปลา
ขี่มันเห็ดแก้วเลยครับขี่ปลาขี่ปลา
โอ้สวยข้ามอย่างนี้นี่ไหม กินใจเหลือ มาลังพี่ เดี๋ยวที่เห็นไหมมาลังพี่
โอ้มัก
เห็นแต่มือแล้วพี่น้องเด้อ บ้าวโต้งกับบ้าวบุ้มอ่ะ
ใส่ว่ากระเดาเนี่ยเขาท่าดีว่ะ
ว่า มันเข้ากันดี
ว่ามันลาบเนื้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ พี่น้อง เสียบยังคัก เสียบคักแค่นะเสียบอีหลีเหรอ แซ่บกระดวกกระเดี้ย
สองข้าวก่อน
โอ้กินน้ำใสใจจริงอยู่เนี่ย เอาน้ำไอ้ อันนี้ไม่ขอยไม่ได้บ้าต้อง
น้ำเต้ากล้วยป่ะ
เอ้ยน้ำเจ๊กไหม นั่งมา เดี๋ยวพี่
แล้วโอ้ไม่กินหรอก
ไปทางพี่นี่มา ตัวดาปลาไปตัวดาพี่น้องมึงนะนี่ใกล้ๆเนี่ย โอ้ปลาบุ้มพี่น้องปลาบุ้มกินเขาเราเนี่ย เนี่ยครับพี่มันไม่เห็น ขึ้นมา นี่ครับอย่างงี้มานั่งอย่างงี้
มันต้องตัดข้าวเลยสองเส้า เข้ากันขนาดได้พี่น้อง
เอาพี่น้องเนาะ
บ่เสื้อไปล่อมึงได้หกสองเส้าครับลาบปลา
นี่พี่น้อง เอาบาบุ้ม นี่ครับคำอย่างงี้เนี่ย ป้อนนี่ครับ เอา บ้านนี้หือบ้านนี้บ่ถึงอ่ะจังบ่บ้านเนี่ย ว่าแต่บาบุ้มยกมือแท้แล้วอยู่บ่น่ะ เขาหอดดัง <laughs> โอ
ถือล้งไปบอกสองเส้าอ่ะ
ยังจับเลยพี่น้อง
คำใหญ่โพดบ่คำตาเรือกอ่ะ
ตาเหลียกเลย โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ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  แซ่บหลาย บ้า ใส่สองเท้าออกไปแหงจังมันว่าตรง
เหงื่อพดเลย
แหงแซ่บ บ่มีข้าวเลย
ผมมีข้าวเลยเหงื่อพดเลย
มาครบทีมพี่น้องเนี่ย ทีมงานไอ้ จอบบอล มาแต่ หนองคายพี่น้องบ่าวตรงมาแต่หนองคาย บินมาตรงเลยมากินลาบปลามานะมาหา FC มาหา
มาหาเลยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย สุดยอด บักยังเสียบ พี่น้องเอ๋ย โอ้ยแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆมาต่อกันครับ บาบุ้งก็ยังวนหน้าวนหลังอยู่พี่น้อง
อืม
แซ่บปะครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอด สุดยอด
โอ้หมูแพงไรสิสมัคร
บะบุ่มจามฟิกเลยพี่น้อง สับไร
เอาไปครับเบิ่งเขากับหูครับถึงมาติ๊บแล้ว
อ่อนเต็มกล้องพี่น้อง มันนี่เบิดแล้ว มาต่อ สุดยอดเลยพี่น้อง บ่สุดยอดสุดยอด รับประกันความแซ่บด้วยพี่น้อง คลิปแบบบ้านๆเนาะ คลิปลาบปลาใส่มดแดงก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ อย่าลืมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสบายๆสไตล์.ต๋อมแต๋มในคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะบ่าวตรงเนาะ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ